สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปห้อง VIP ห้อง 5 นะคะ ห้อง VIP ห้อง 5 เนี่ยจะมาอธิบายในส่วนของRSI นะคะ แล้วก็เส้นงูนะคะ แล้วก็เส้น MA 50 กับ 144 ซึ่งเส้นงูเนี่ยจะใช้กับคอมนะคะ แฟงจะขอไม่อธิบายละกัน เพราะว่าแฟงได้ทำการอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเส้นงูเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไงก็ลองไปหาดูนะคะ ก็คือเส้น snake แฟงจะอธิบายในคลิปนี้ก็คือในส่วนของ RSI กับ MA 50 กับ 144 นะคะว่ามันทำหน้าที่อย่างไรนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปกันเลย โอ้โห เยอะแยะนะคะ เยอะแยะมากเลยลาย <laughs> อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูการทำงานของ MA ทั้งสองเส้น MA เส้นสีชมพูเราเรียกว่า MA 50 นะคะ MA สีม่วงเนี่ยเราเรียกว่า MA 144 จุดเด่นของมันก็คือเมื่อไหร่นะคะ อ่ะ จุดเด่นข้อแรกเลยดีกว่า เมื่อไหร่ที่เส้นชมพูตัดเส้นสีม่วงขึ้นไปแสดงว่าเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อไหร่ชมพูตัดม่วงขึ้นไปเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นและมันก็ขึ้นมาตลอดนะคะ และชมพูก็ยังไม่ได้ลงมาตัดเลยนะคะ แค่แตะเฉยๆแล้วก็ขึ้นต่อนะคะ ไม่ตัดก็ยังไม่เป็นเทรนลง นี่คือจุดเด่นข้อที่1ค่ะ ข้อที่2ค่ะ เส้นสีชมพูเนี่ยเป็นเส้นไหล เส้นไหลคืออะไรคะ เมื่อเรารู้แล้วว่า BTC เป็นขาขึ้นชมพูตัดม่วงขึ้นไป เมื่อไหร่แท่งเทียนแตะชมพูบายค่ะ แตะชมพูบายค่ะ อ่ะ ขึ้น แตะชมพูบายค่ะ เห็นไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่มันแตะชมพูเนี่ยมันขึ้นทุกทีเลยนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะก็คือการแตะเส้นม่วงแล้วขึ้น แตะเส้นม่วงแล้วขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่ามันยังไม่เปลี่ยนเป็นเทรนลง แตะเส้นม่วงแล้วมันจะขึ้นต่อนะคะ แต่ถ้าหลุดเส้นม่วงมาก็คือลงต่อ เราก็ต้องมาดู RSI อ่ะดูนะคะ ดู RSI ค่ะ วิธีสังเกต RSI นะคะ นั่นก็คือเมื่อไหร่ที่ RSI มันหลุดเส้น 50 แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บนะคะ สัญญาณในมือถือเนี่ยมันจะเตือนบอกทันทีนะคะอ่ะมันจะเตือนบอกลักษณะไหนเรามาดูกันนะคะ เรามาดูคำสั่งล่าสุด อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ คู่ AJ H1 มันบอกว่าให้ sell ตอนบ่าย 3นะคะ ผ่านมา 7 นาทีแล้ว เราไปเปิดดูคู่ AJ กันค่ะ H1 เกิดอะไรขึ้นคะ แท่งเทียนเนี่ยแตะเส้นม่วงแต่ไม่ขึ้นต่อในอดีตนะคะ แท่งเทียนแตะชมพูขึ้น แตะเส้นม่วงขึ้นนะคะ แตะเส้นม่วงขึ้น แตะเส้นม่วงขึ้น แต่ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นคะ แท่งเทียนนะคะหลุดทำการหลุดเส้นม่วงและก็ RSI จบสี RSI จบสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บ หลุดเส้น 50 ค่ะ หลุดเส้น 50 เมื่อไหร่ที่ RSI แตะปุ๊บแล้วเปลี่ยนสีสัญญาณจะส่งเข้ามือถือของนักเรียนทันทีนะคะ เห็นไหม มันก็จะบอกเลยนะคะ ว่าหลุด เมื่อไหร่ที่สัญญาณมาปุ๊บหลุดเส้น 50 จริง เราทำการ sell ได้ทันทีเลยนะคะ เราทำการ sell ต่อได้ทันทีเลยนะคะ จนกว่าอะไร จนกว่านะคะ RSI เส้นนี้นะคะ มันจะผงกหัวกลับแล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียว มันจะส่งสัญญาณเตือนว่า คุณคะ ต้องปิดไม้ sell แล้วนะคะ คุณต้องเปลี่ยนเป็นหน้า buy แล้วค่ะ ทีนี้ถามว่ามันลงจริงไหม ลงไม่จริง เพราะอะไร เพราะชมพูยังไม่ได้ตัดม่วงเลย ก็ยังไม่เป็นเทรนลงค่ะ มันอาจจะแค่ลงมาย่อนะคะ เพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราลองดูนะคะอ่ะแต่ถ้าชมพูตัดม่วงเมื่อไหร่นะคะ ชมพูตัดม่วงเมื่อไหร่ปุ๊บ RSI เส้น 50 ที่มันอยู่ตรงนี้มันจะลงมาที่เส้น 45 ทันทีก็คือตรงนี้ค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่ RSI ลงมาแตะเส้น 45 เราต้องทำการปิดกำไรก่อนนะคะ อย่าถือนะคะแฟงจะไม่ค่อยอยากจะให้แช่ เพราะแฟงก็เป็นคนที่ไม่ชอบแช่ชอบเก็บกำไรนะคะ อ่ะมันลงมาแตะตรงนี้เราก็ทำการปิดกำไรนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์ต่อแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเล่นกับตัวเส้น MA นี้นะคะ อ่ะทีนี้ค่ะ นี่คือจุดเด่นของมันนะคะ 1 ตัดกันแสดงว่าเปลี่ยนเทรนนะคะ ข้อ 2 แตะชมพูขึ้น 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 แตะชมพูขึ้นนะคะ ในส่วนของ RSI ก็คือเมื่อไหร่ที่มันหลุดเส้น 50 เปลี่ยนเป็นเทรนลงสัญญาณจะส่งสัญญาณเตือนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคู่ GU M15 ไม่เล่นดีกว่า เส้น Snake เรามาดูคู่ก่อนหน้านี้หน่อยนะคะ H1 แล้ว H1 ราคาปิด เดี๋ยวเรามาดูของ RSI ก่อนนะคะ เรามาอธิบายในส่วนของ RSI อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปเป็นเส้น MA เดี๋ยวจะมั่ว แป๊บนะคะ หาก่อน อันนี้ AU AJDU ทอง BTC ตอนบ่าย2 BTC M15 buy ตอนบ่าย2อ่ะเราไปดู BTC ดิ BTC M15 บอกว่าให้ buy ตอนบ่าย2นะคะ ดูค่ะ อันนี้บ่าย3แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาเส้นนี้มาตีดีกว่า ก็คือแท่งนี้ถูกไหม อันนี้คือแท่งบ่าย2อันนี้คือแท่งบ่าย3เพราะตอนนี้บ่าย30นาทีแล้ว เรากลับไปดู M15 ค่ะว่าเป็นแท่งเทียนแท่งไหนอ่ะ เป็นแท่งเทียนแท่งนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนที่มือถือส่งสัญญาณเตือนนะคะ มือถือส่งสัญญาณเตือนมันบอกว่า RSI นะคะ ขึ้นเหนือเส้น 50 และเปลี่ยนเป็นสีเขียว เราก็ทำการ buy ได้เลยนะคะทำการ buy ขึ้นไปได้เลย ทีนี้มาดูต่อค่ะ MACD ที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่ ตัว Sto เนี่ยตัดขึ้นภูเขาเนี่ยก็คือขึ้นต่อ เราก็เล่นไหลตอนที่แท่งเทียนชนเส้นชมพูปุ๊บ เราก็มาสังเกตว่า Sto ตัดกันหรือยัง แล้ว RSI เนี่ยอยู่เหนือเส้น 50 ไหมในมือถือถ้าอยู่เหนือเส้น 50 Sto ตัดนะคะ เกิดไข่ปลาแล้วก็ buy ขึ้นไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูฉบับสมบูรณ์ทั้งหมดค่ะ ปึ้ง โทษทีนะคะ มันดับทุกทีเลย ไม่รู้มันเป็นอะไร เซ็งมาก พอเรามาเจอฉบับสมบูรณ์ปุ๊บ ตอนที่ RSI เนี่ย มันบอกว่าใน M15 ของ BTC เนี่ย มันบอกว่าให้ buy เพราะว่าเนี่ย เห็นไหม M15 BTC บอกว่า buy เนี่ย เพราะว่า RSI เนี่ยมันเป็นเขียวแล้วถูกไหม เราก็แค่มาดูในฉบับสมบูรณ์ว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันใช่เลยว่ะ 1 แท่งเทียนหลุดมุ้ง ข้อ 2 ค่ะ Sto ตัด ข้อ 3 RSI เนี่ย เปลี่ยนเป็นสีเขียว buy สิคะ นี่ไง จากตรงนี้ ไปตรงนี้นะคะ ก็ได้หลายจุดเลยนะคะ เราสามารถใช้ข้อ 3 เลยนะคะ ข้อ 3 จุดเด่นของ MA 2 เส้นนี้ก็คือสามารถเป็น TP แล้วก็ SL ได้นะคะสามารถเป็น TP แล้วก็ SL ได้ เราสามารถเทรดได้ทั้งกับ RSI Sto MA 2 เส้นมุ้งบนมุ้งล่างไข่ปลา เราเทรดได้หมดเลยค่ะ มันอยู่ที่ว่าวิธีของเราวิธีการของเรา เราเลือกที่จะเล่นแบบไหน ถ้าอยากเล่นไข่ปลาเราก็โฟกัสไข่ปลามากกว่า แต่ถ้า เราถนัดเส้น MA 2 เส้นนี้นะคะ เราก็เล่นเส้น MA 2 เส้นนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาแฟงเทรดแฟงจะเน้นนะคะ D1 นะคะ หลุดมุ้งบนมุ้งล่าง แล้วก็ใช้ MA 2 เส้นนี้เป็นตัว TP หรือ SL นะคะ หรือใช้มุ้งบนมุ้งล่างเนี่ยเป็นตัว TP นะคะ ไข่ปลาเนี่ยก็จะเป็นการเข้าไม้ด้วยเช่นกัน เช่นว่าไข่ปลามาบนยังไม่มั่นใจ ก็มาดูไข่ปลาในอดีตว่าแท่งเทียนหลุดมาแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ เราพยายามเลือกระบบของตัวเองนะคะ แฟงก็ได้อธิบายแบบโคตรชัดเจนแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ เราแค่ทำความเข้าใจกับมันนะคะ ทุกอย่างแฟงทำไว้ให้หมดแล้ว มีสัญญาณ มีเครื่องมือนะคะ ทุกคนจะต้อง พยายามทำความเข้าใจ แล้วก็เทรด ฝึกเทรด demo ก็ได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติว่าเมื่อกี้แฟงทำการ buy ตอนที่สัญญาณ M15 มา นั่นหมายความว่าแฟงนะคะจะ TP แค่เส้นชมพูนี้เท่านั้น ซึ่งมีแฟงมี Fibo มาช่วยด้วย ก็คือ ถ้า Fibo เนี่ยอยู่ใกล้ๆเกี่ยวใกล้ๆกับเส้นชมพูเนี่ยแฟงก็จะ TP ของ Fibo นะคะอ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ คือถ้ามันใกล้ๆถ้าเล่นสั้นเนี่ยต้องเฝ้าหน้าจอหน่อยแต่ถ้าเล่นยาวไม่ต้องเฝ้านะคะ พอแฟงเฝ้าดูอยู่ว่าเนี่ยมันจะแตะเส้นชมพูแล้วนะเราก็ปิดก่อนได้เลยนะคะ นี่คือการเล่นสั้นนะคะ แล้วก็อยู่ตรงหน้าจอ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยมันแตะตรงนี้แล้วมันจะลง นี่ไงคะ Sto มันบอกอยู่ว่า แกฉันขึ้นมาแตะเส้น 80 แล้วนะ แล้วฉันจูบกันแล้วเนี่ย ปิดก่อนไหมอ่ะก็ปิดก่อนนะคะ แท่งนี้ก็ปิดก่อน แค่นั้นเองนะคะ นี่คือฉบับสมบูรณ์ที่เราตั้งค่ามานะคะว่า มันจะออกมาในรูปแบบนี้และก็เทรดนะคะไปกับเครื่องมือทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งบนมุ้งล่าง แท่งเทียน ไข่นะคะ Sto MACD อ่ะ MACD เนี่ยประโยชน์ของมันน่ะก็มีนะคะ ถ้ามันยังเป็นภูเขาเนี่ยก็คือเป็นขาขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเป็นแอ่งกระทะอย่างเงี้ยก็คือมันต้องลงแล้วนะคะ เนี่ย ตราบใดที่ยังเป็นภูเขาเนี่ยอย่าเพิ่ง sell นะคะ มันยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นแอ่งกระทะเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นหน้า sell แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ คลิปสุดท้ายก็ง่ายๆ แค่ MA 2 เส้นนี้กับ RSI ที่มันเตือนนะคะ เนี่ยมันจะง่ายมากเมื่อไหร่ที่มันลงนะคะ หรือเปลี่ยนสีมันจะส่งสัญญาณบอกทันทีว่าเฮ้ยแกฉันเปลี่ยนสีแล้วนะมันก็จะลงนะคะ เมื่อไหร่ที่มันขึ้นเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันขึ้นมาตลอดเลย มันก็ไม่แดง ย่อแล้วต้อง buy ย่อแล้วต้อง buy นะคะ ย่อแล้วต้อง buy ตลอดเพราะอะไรเพราะมันเขียวนี่ก็เป็นภูเขานี่ก็เขียว สัญญาณมือถือบอกหมดแล้วนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าจะ สอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยว่างเลย แต่ว่าจะหาเวลานะคะ มาคุยในห้องบ่อยๆ โอเค ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ